สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight และทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ เรา3คนก็คอยท่านผู้ชม
ครับ
อยู่ไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
นะฮะจะสังเกตว่าชุดเชิ้ตเรานี่เหมือนเดิมเลย คือเราก็อยู่ที่เนี้ยอาทิตย์นึงไง
ครับ
โอ้โห เพื่อที่จะรอให้ท่านผู้ชมเปิดมาเจอเราอีกทีเพื่อตอน2แล้วก็อยู่เฝ้าของด้วยไม่ให้ไปไหน
ครับ
เวอร์ไหม
ครับ
<laughs> ลงมือเลยดีกว่าครับนะฮะคราวที่แล้วก็คืออันนี้คือทำให้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับ
ครับ ครับ
พื้นที่จะรองรับกระถางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ
ครับเรียบร้อย ครับ
ตอนนี้ก็จะ
ตกแต่ง
ทำขาละแล้วก็ตกแต่งเลยนะก็น่าจะเสร็จภายในวันนี้ได้นะครับให้ท่านผู้ชมดูเชิญเลยครับลงมือครับ
ครับพี่ ครับ วันนี้ใช้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับพี่ยุ้ย
ครับผม
ไม้รั้ว
ไม่รู้ครับ
ครับ
นะฮะไม่รู้นี่อันนี้4นิ้ว
ครับ4 นิ้วครับมีความหนาด้านนี้ครับ 16 มิล
4นิ้วครับผม ครับ 16 มิลครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันการกระแทกได้เป็นอย่างดี
ฮะ อย่างดีเลยครับแล้วก็รับน้ำหนักได้เลยนะครับโอเคฮะท่านผู้ชมอาจจะชำเลืองมองทางมุมจอซ้ายท่านผู้ชมนิดนึงเห็นสีฟ้าเนี่ยนะครับนั่นคือเป้าหมายที่เราจะทำนะฮะเอาครับ
ครับ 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 คราวนี้
ครับตลับเมตรครับ
อันอย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยเราใช้ไม้รั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคราวนี้เราจะทำเป็นขาด้วยครับพี่ยุ้ย
ครับ ครับ ฮะ
เมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมจะสังเกตดูว่าเราขีดเส้นให้
ฮะ ครับ
นะครับสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ยครับ 10 เซน
ฮะ ฮะ 10 เซนนะครับนะเดี๋ยวท่านผู้ชมครับผมจะให้คุณเอคุณป้อมเขาคำนวณค่าใช้จ่ายไปด้วยเลยนะครับว่าถ้านึกสนุกอยากทำอย่างนี้บ้างเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะท่านผู้ชมไปที่อาจจะที่เขาขายผลิตภัณฑ์ของเราอย่างเช่นโฮมโปรอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปซื้อเนี่ยหมดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะราคาเท่าไหร่รวมทั้งโครงรวมทั้งอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวจะเรียนท่านผู้ชมให้ทราบไปด้วยเลยนะครับจะได้รู้ว่ากิจกรรมอันนี้จะมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ยังไง
ครับ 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 ครับ
แล้วของที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นความภูมิใจเอามาตั้งอย่างสวยที่บ้านเนี่ย
ครับพี่ยุ้ย
มันจะคุ้มค่าขนาดไหนอย่างไรเมื่อคิดกับเรื่องของการทนแดดทนฝนและความคงทนนะครับเอาเป็นอย่างนั้นเอาละฮะเดี๋ยวตอนนี้
ครับ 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 ให้
ขออนุญาตทำตรงนี้ก่อนนะฮะ
ได้เลยครับพี่ยุ้ย
ครับผมฮะ
ได้ครับ คราวนี้เราก็เข้าสู่วิธีการติดไม้เนี่ยครับพี่ยุ้ยเหมือนเดิม
ครับ ครับ
วิธีการเจาะนำคว้าน
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็
ฮะ
ยิงสกรู
ปั๊มชัวร์แล้วนะตรงนี้นะก็คือหมายความว่าเราจะต้องสวยมีส่วนบนเกินขึ้นมาส่วนล่างรับน้ำหนักพอดีด้วยนะครับต้องเป๊ะนะฮะเพราะไม่งั้น
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเบี้ยว
ครับ ครับพี่ยุ้ยขออนุญาตครับ
ได้ครับ
เชิญ
โอเคครับ ได้ไหม
ทาบเลยไหมครับน้อง
อ่ะ
ครับคราวนี้เรื่องของการเข้ามุมครับพี่ยุ้ย
มันจะต้องสวยนะมันจะต้องสวย
น้องนี่ ครับเขาก็จะขยับประมาณนี่ให้เท่ากันเลยปุ๊บ
ครับ
ให้เป็นลักษณะงานแบบนี้
ครับผมมัน
คราวนี้ งั้น
ต้องได้พอดีกันนะฮะ
เอาตัวนี้ออก นะครับเอาตัวนี้ออก
ถูกไหมถูกไหมนี่อันนี้ตรงแน่นะแน่นะ
ครับ แน่นอนครับพี่ยุ้ย
นี่นะตรงนี้นะขอบได้ไหม
ครับ ครับเรียบร้อยครับพี่ยุ้ย
เห็นไหม คืออีกอย่างหนึ่งที่มันจะง่ายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคือเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์
ครับ
Conwood ของเราเนี่ยออกมาจากโรงงานเนี่ยจะมีความหนาความยาวมันเป๊ะหมด
ครับ ใช่ครับ
มันเป๊ะพอดีหมดเลย
ครับ
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอเราทำอะไรแบบนี้ก็จะง่ายนิดนึง
ใช่ครับพี่ยุ้ย
นะฮะคือขอให้พิถีพิถันในการวัดนิดเดียว
ครับ
ของเนี่ยต้นฉบับมามันเท่ากันอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ ครับ
อันนี้ทาบให้เป็นแนวเฉยๆครับพี่ยุ้ย เพื่อไม่ให้เวลาออกมาปุ๊บจะให้เป็นมุมแบบนี้
ครับ ใช่ครับให้มันสวยกัน
ครับ ครับ เชิญเลยครับ
เอาละครับเจาะละปั๊บ
ครับคราวนี้ตอนนี้เราตำแหน่งจะยึด2ตัว
ครับ
นะครับหัวท้ายเท่านั้นนะครับพี่ยุ้ย
ครับ
ครับ
ไม่ทะลุปั๊ม ฮะนิดหนึ่ง <laughs>
ครับ คราวนี้เจาะไม่ตรงไม่เป็นไรครับพี่ยุ้ยเดี๋ยวเรามีวิธีการโป๊แล้วเก็บ
ครับ เราจะเก็บเกือบอะไรรายละเอียดอื่นฮะ
ครับ ครับ
คงต้องเปลี่ยนหัวนิดนึงแล้วฮะครับผม
ได้เลยครับ
ฮะฮะฮะ
ดอกสว่างนะครับ
ฮะฮะ
วิธีการเปลี่ยนดอกสว่างครับพี่ยุ้ยก็ไม่ได้ยุ่งยาก
เอฟเป็นหัวกัน ครับ ครับฮะ
นะครับเราตัวนี้ครับพี่ยุ้ยเราเรียกว่าจำปา
ฮะ
นะครับใส่จำปาเข้าไปตรงบริเวณที่ขันแล้วก็บิดออกแค่นั้นเองครับพี่ยุ้ย
ครับผม ครับ นี่ฮะ
นะครับไม่ได้ยุ่งยากแล้ว
แล้วก็หยิบออกแล้วฮะ
ก็ดึงออกเลยครับพี่ยุ้ย
ระวังร้อนนิดหนึ่งครับนี่ก็เปลี่ยนหัวละนะฮะ
ครับ ครับแล้วก็นำดอกใหม่ครับพี่ยุ้ย
ครับ
เสียบเข้าไปเหมือนเดิม
ฮะแล้วก็เอาจำปา
ครับแล้วก็ขัน
คราวนี้เป็นจำปี ตอนขายออกใช้จำปา
เอาครับ เอาครับเอา
ขายเข้าเป็นจำปี
<laughs>
ว่าไป นี่ฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมอันนี้ก็ง่ายๆ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
พร้อมที่จะใช้งานต่อ
ครับ เอามาครับตัวครับ
ขอเจาะหน่อย อ่ะน้องป้อมเจาะใช่ไหมครับเชิญเลยครับน้อง
เอามาฮะ ครับ นี่แหละฮะมันต้องอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับมันจะดังอึด
การ เจาะนำทุกอันนะฮะขอให้ปึ๊ดแล้วก็เป็นนั้นว่าใช้ได้เลยครับ
ครับ
นะเห็นไหมเนี่ยฮะแล้วมันจะ <laughs> บอกไม่ถูกมันจะมีเสียงแบบนี้ฮะอันนี้อยู่ละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาทำขั้นนี้
จากเมื่อกี้อีกด้านหนึ่งคราวนี้ก็ย้ายมาทำอีกด้านหนึ่งเลยครับ
ครับผม
เชิญเลยครับน้อง วิธีการติดครับหลังจากที่เรากำหนดนะครับขาท่านผู้ชมครับห่างกันมาประมาณสัก10 เซน
ครับ
นะครับ
ฮะ
คราวนี้เนี่ยน้องเขากำลังวัด นะครับเพื่อให้มันได้ฉากคราวนี้เราก็เอาอันใหม่ครับมาทาบเฉยๆครับเพื่อให้ได้เพื่อเวลาเข้ามุมต่างๆนะครับ
ฮะ เหมือนกัน ยังไงอย่างนั้น ฮะ ครับ
มันก็จะได้ตรงและได้แนว ครับ
เฉพาะตรงนี้ครับต้องถือว่าพิถีพิถันหน่อย
ใช่ครับ
นะฮะมันเดี๋ยวงานมันฟ้องฮะท่านผู้ชมเวลามันพอดีกันเนี่ยฮะ
ใช่ครับ ครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมถามว่าเอ๊ะแล้วหัวสกรูที่เรายิงกับไม้ระแนงไปไหน
ฮะ ฮะ
ตอนนี้โดน
ครับ
ไม่รู้ว่าปิดทับไปหมดแล้ว
ปิดทับไปแล้วครับครับ
ครับ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับ
ครับ ยิงได้เลย เชิญเลยครับ
เปลี่ยนหัวแล้วเปลี่ยนหัวแล้ว
โอเค
ฮะ
โอเค
มันจะปี๊ดเลยฮะไม่ต้องห่วงฮะถ้าหัวคมๆแล้วเป็นเรื่องเลยครับ
ครับ <laughs>
เนี่ยฮะเนี่ยฮะจะง่ายเลยฮะ
ครับคราวนี้ขออนุญาตครับ
ครับผมอ่ะ ครับ
หลังจากที่เราเจาะนำเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ทำการคว้าน
ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมถามว่าเอ๊ะคว้านลึกลงไปไหมพี่ยุ้ย
ฮะนิดเดียวคว้านหัว
ได้ครับนิดเดียวนะครับ
ครับ
เรียบร้อย ครับ
เนี่ยฮะเนี่ย เชียดอย่างเงี้ยเนี่ยแปลว่ามันบิดเข้าไปในเหล็กเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับ
สำเร็จฮะ เนี่ยแหละฮะเนี่ยฮะอยู่ฮะแน่นปึ๊กเลยฮะท่านผู้ชม
ครับคราวนี้เราก็ย้ายครับ
นี่ละครับอีกด้านหนึ่งครับ ฮะ
คราวนี้ขออนุญาตทำด้า
ครับ ด้านข้างด้านข้างขอมาอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ประกบกันให้สวยนะครับ
นข้าง ครับ ครับ
นี่ฮะตรงนี้ฮะ
ครับเมื่อกี้นี้เราก็วัดไว้เหมือนเดิม
วัดไปแล้ววัดไปแล้วครับ
ครับคราวนี้ก็ประกบให้เท่ากันครับ
ฮะเหลือให้แนบ
วิธีการก็คือ
ให้ดีฮะ
ให้มุม นะครับตรงแล้วก็
ครับ
เรียบร้อยให้ตรงได้แนวครับแค่นี้เองครับ
ครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมฮะเนี่ยฮะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตหมุนผมหมุนนิดเดียวนะฮะหมุนเพื่อให้กล้องเห็นนิดเดียวนะครับกล้องจะเห็นว่า
ครับ
มันจะต้องเนี่ยฮะ มันคือเราอยากให้มันเป๊ะแบบชนิดว่าตรงนี้นะฮะ
ไร้รอยต่อ
โอ้โห
<laughs> นิยามใหม่
ไร้รอยต่อเลยนะ
ครับ
ครับผมครับผมก็จะทำงานอันนี้กับคุณสองคนอย่างไร้รอยต่อเหมือนกันนะฮะครับเนี่ยฮะตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ยฮะเนี่ยฮะโอเคนะ เอาละครับมาป้อมทีนี้ตรงนี้มันสำคัญนิดนึงครับ ฮะ นะถ้าเผื่อทำกันที่บ้านก็ช่วยกันช่วยจับนิดนึงว่าขอให้มันพอดีนะฮะเอาเลยครับป้อม ครับ เรียบร้อยฮะ ครับ ฮะบอมเล็งโดนเล็งนะ
ถึงไหม น้องป้อม
ลงไหม ฮะ
อ่ะจอยหน่อยน้องป้อมไม่เป็นไร
พี่วิ เลงผิดเปล่าวะเนี่ย
ไม่ หัวสว่าน สองเครื่องลูกศร
อ๋อ
นะฮะ ได้นะ
ได้ครับพี่ขออนุญาตพี่มือนิดนึงได้ครับ
ได้อ่ะ เอา ฮะ ขวาหน่อย นี่นะครับตรงนี้ครับ เอาละ
ครับ
นี่ละนี่ละตรงนี้ละตรงนี้ละ เอาให้ถูกฮะ ขอตรงเนี้ย
ครับ
สองด้านนี้นะฮะมันเป๊ะกันแล้วก็จบเลยฮะ โอ้ได้เลยป้อม
โอเค
ผ่านผ่านผ่าน
ครับเชิญเลยครับเนาะ
ครับผมครับผม ฮะ โอ้โหนี่แหละครับ
ครับ
นี่แหละฮะอยากได้อย่างนี้แหละฮะ
อ่า
เอาครับ นะอันนี้ก็เหมือนกันครับ
ครับ วิธีการครับ
ครับ
เหมือนเดิมครับ
ฮะ
คือนำไม้ขึ้นมาทาบกับไม้ระแนงอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับครับ
แล้วก็นำเข้ามาชนกัน
ฮะ
นะครับแล้วก็
ครับ
คราวนี้เราก็วัดท้ายขึ้นมาครับ
ฮะ
วัดจากทางด้านท้ายก็คือ
ฮะ
ให้ตรง โอเค โอเคครับ
ครับ
คราวนี้เรียบร้อยก็เอาลงครับพี่ยุ้ยคราวนี้ก็ยิงเหมือนเดิมเลยครับ
ครับ ยิงนะยิงนะ
ครับ
โอเค อันนี้อีกคนก็ช่วยจับหน่อยนะครับทำงานกันสมมติเป็นแฟนกันสองคนก็โอ้โหกันนุ่งกันนิ่ง
ครับ ครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันไป
ได้เลยฮะ
ครับ ตรงสกรูครับ
ฮะ
ตรงน็อตครับ
นี่นะครับฟีดละนะครับฟีดเลยครับ
คราวนี้หลังจากที่เจาะเสร็จเราก็ทำการคว้าน
เดี๋ยวนะปั๊บปั๊บโอเค มา ได้ปั๊บ อยู่ครับเอกวัน
ครับขออนุญาตครับ
ครับ ช่วย ต่อเลย นี่แหละครับตรงนี้เท่านั้นเองจริงๆท่านผู้ชมที่จะต้องใช้เวลากันนิดนึง ตรงอื่นไม่เท่าไหร่แล้วครับ เยี่ยมฮะ นะฮะนี่ฮะอยู่หมัดแล้วครับสวยแล้วเอาละมา
คราวนี้เราก็พลิกอีกด้านหนึ่งครับ
พลิกด้านเลยครับ
ขออนุญาต นอนลงครับ เอาละครับ
นี่ฮะทีนี้ก็เดี๋ยวประกบตรงนี้ก็จะสวยละนะฮะเดี๋ยวประกบอีกสักนิดนึงก่อนไปโฆษณา
ครับ ครับ
นะฮะอีกสักนิดอีกสักนิด ให้ท่านผู้ชมเห็นเป็นรูปเป็นร่างให้เยอะหน่อยครับ
ครับ เชิญเลยครับ ขออนุญาตทำการคว้านครับ
ครับ นี่เราใช้อ๋อถูกแล้วนี่หว่า
ครับพี่
พี่ <laughs> ยุ้ยสงสัยว่าทำไมตะปูยาวจังก็เท่าเดิมตลอด
โอเคครับ
คือถ้ายืนทำก็ได้น้ำหนักนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับอยู่ไหมป้อม
ไม่อยู่ต้อง
กระเดิดไหม
เกิด
กระเดิดนะ
เดี๋ยวคลาย
โอเค เอาละครับ ได้ไหม
เดี๋ยวถอนนะพี่
ต้องถอนก่อนนะอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวไปโฆษณาก่อนแล้วกันครับ <laughs> เดี๋ยวแก้ตรงนี้นิดนึงครับโฆษณาก่อนครับ
ถึงไหนแล้วครับ
สักครู่นะคะ
มีคนบอกว่าที่ NC คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
จะถึงแล้วค่ะ
จะถึงแล้วเหรอครับ ไม่เห็นเห็นเลยครับ
สวัสดีครับ
แต่ความจริง เพราะเรามี tracking system ทำให้เราจัดส่งฉับไว ส่งได้ดังใจ เทไวทุกที่ต้อง INSEE
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็มาชม INSEE Insight กันต่อนะครับข้ามขั้นตอนนิดนึงขออภัยแต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะมีความพร้อมแล้วในการโป๊นะครับ
ครับ ครับพี่ ครับ
มากระบวนการโป๊เลยครับจะทำยังไงครับ
ครับคราวนี้ครับในเรื่องของวิธีการโป๊ครับวันนี้ครับเราใช้ยาแนวครับ
ครับ ครับ
ยาแนวครับเป็นตาจระเข้
ครับ
นะครับแล้วก็
ฮะ ผสมน้ำ
ผสมน้ำได้เลยครับพี่
นะครับ
ครับ
พอดีโทษนะครับคือบ้านนี้ดื่มแต่มองเฟลออย่างเดียวครับ
อ๋อครับ
ครับ
อีกนิดนึงครับพี่
ฮะ
ครับพอแล้วครับพี่
ฮะฮะฮะ
ครับหลังจากเอาน้ำใส่ครับแล้วเราก็กวนครับกวนให้เหนียว
ครับ ฮะ
นะครับ น้ำสะอาดไปไหมครับพี่
คือจริงๆใช้น้ำก๊อกก็ได้นะ
ครับ
ใครไปหยิบน้ำแร่ออกมาจาก
ครับ ครับก็ลักษณะเป็น
เวลาแขกไปใครมาเรา
ครับพี่ ก็
ก็เสิร์ฟงี้ไงฮะ
ครับก็จะเริ่มเหนียวแล้วครับพี่
ครับ เริ่มเหนียวแล้วฮะให้กล้องดูให้กล้องดู
ครับ ครับ วิธีการก็คือเราทำให้ ปูนเนี่ยแตก
น้ำไปหน่อยไหม
ครับพี่
ไม่ต้องแล้วนะ
ไม่ต้องแล้วครับพี่พอแล้วครับ ครับคราวนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค ฮะ ฮะ
ก็ให้เริ่มเหนียวขึ้น
ครับ
นะครับ เหนียวเสร็จหลังจากที่กระทะร้อน
ฮะเอากินสิ
อ๋อกินแล้ว
ว่าไป
นะครับก็เริ่มเหนียวครับพอเริ่มเหนียวเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ใช้เกียง
โอเค นะ ฮะ
นะครับเกียงโป๊เนี่ยครับตัก
ครับผม
ครับ
นี่ฮะโอ้โหนี่มันต้องได้อย่างนี้นะมันจะต้องแบบกำลังดีแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ประหนึ่งว่าเหมือนวิปปิ้งครีม
ครับ
จะสวยกว่าวิปปิ้งครีมด้วยโอ้เยี่ยมโอเคมา
ครับก็ เราก็ตักใส่
ครับใส่เกรียง
ต้องการโป๊ครับแล้วก็
อ่ะ ต้องโปรด้านนี้เลย
ครับ
อ่ะให้กล้องดูเลยเนี่ยเอจัดการ
ครับ
ท่านผู้ชม
วิธีการโป๊
ปิดตานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเอเขาจะโปะ ฮะฮะฮะ
<laughs> ครับแล้วก็เข้าไปในตำแหน่งของรูเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ครับ โอ้ นี่ฮะ โหนี่โป๊
ครับมือโป๊เลยครับ
บ่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
<laughs> ครับก็วิธีการก็คือเราเอาปูน
ฮะ
เนี่ยครับ
ครับ
ยัดลงไปในร่องนะครับ
ลองที่เราเจาะไว้ทำรอยเสียไว้เนี่ยนะครับฮะฮะฮะ
จะเจาะคว้านไว้เก็บ ใช่ครับ บางท่านบอกว่าเอ๊ะไม่ใช้เกียงโป๊
ครับ
ไม่ถนัด
ครับ
ขอเป็นมือโดดๆเลยได้ไหม
ไม่มีปัญหาครับ
สบายมากครับ
แล้วก็ล้างออก
ใช่ครับ
ฮะฮะมันไม่ได้จะเข้าไปติดตดอะไรยังไงไม่ขนาดนั้น
ครับหลังจากที่เราโป๊เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก
ครับ ครับ ฮะ
20 นาที
20 นาที
ครับ
ครับ
มันก็จะแห้งแห้งเสร็จปุ๊บก็เริ่มขัด
แห้ง ขัดเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกัน
แล้ว ใช่ครับพี่ยุ้ย
นะครับสมมตินิดนึงว่าอันนี้คือที่เราโป๊ไว้
ครับ ครับพี่
นะครับที่เราแอบโป๊ไว้ก่อนตอนระหว่างโฆษณา
ครับ
คือเนื่องจากโฆษณาเราเยอะมากเพราะฉะนั้นโอ้โหพูดแล้วกระดากมากเลยนะฮะมันก็เลยมีเวลาในการที่จะรอให้มันแห้งอะไรแบบนี้นะครับพลิกกันนิดนึงครับ
ครับ <laughs> ใช่ครับพี่ยุ้ย ครับ
ครับ
ขออนุญาตหมุนครับ
ครับผม นี่ฮะเอาละฮะไอ้ตรงนี้คือที่มันแห้งแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะป้อมเขาจะสาธิตคือขัดให้ดูนิดหน่อยนะฮะป้อมเอาตรงนี้เลย นิดหน่อยพอให้ดูเนียนเท่านั้นเองนะครับเผื่อเวลาท่านผู้ชมทำจริงๆก็จะได้ดูตามเราเนี่ยนะครับเอาเลยป้อม
ครับ
ครับ นะฮะ พอมันผ่านไปสักประมาณเกือบ20 นาทีอย่างที่เอว่าเนี่ย
ครับ
มันก็จะเริ่มแห้งแห้งแล้วก็ขัดแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะขัดก็จะเจ๋งเลยเนี่ยดู
ครับ ครับ เราสังเกตดูที่น้องป้อมกำลังขัดอยู่ครับออกมาแล้วเนียนเลย
นะฮะ ครับดูเลยฮะ เนียนไหมฮะ
เนียนครับ
นะเห็นไหมท่านผู้ชมดูทางกล้องเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
เนี่ยรอยแค่นี้เนี่ยจิ๊บจอยละ
ครับ
ทาสีละหมดเลย
ครับ
ครับผม
คราวนี้สีครับพี่ยุ้ย
ฮะ อันนี้เดี๋ยวให้ป้อมเขาขัดไปนะฮะเอาเรามาดูเรื่องสีนิดนึงฮะ
ครับ ครับคราวนี้สีครับพี่ยุ้ย หลังจากที่เราทำการติดตั้งเรียบร้อยโป๊เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสังเกตดูไม้ของเราทาสีรองพื้นมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราใช้สีจริงทาทับได้เลย
ฮะ แล้วแอบไปทารองพื้นไว้ตอนไหนอะ
แอบไปทารองไม่ได้แอบ
ระหว่างที่เราไปโฆษณาเหรอ
รองพื้นอันนี้รองพื้นมาจากทางโรงงานเราเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคคือไม้รั้วอันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับพี่ยุ้ย เป็น ครับพี่ยุ้ย ใช่ครับ
มันรองพื้นมาแล้วจากโรงงานเพราะฉะนั้นเมื่อโป๊เสร็จปุ๊บขัดแค่พอสวยเนี่ยพร้อมรับสีเลย
ถูกต้องครับพี่ยุ้ย ใช่ครับ
โอเคได้เลยได้เลย
ครับ
นะครับอ่ะแล้ว เอใช้สีอะไร
ก็ วันนี้เราใช้สีน้ำ
ครับ
นะครับสีน้ำแบบทึบแสง
ฮะ
สีน้ำแบบทึบเพราะฉะนั้นออกมาแล้วจะเหมือนจะแบบข้างข้างน้องป้อม
อ๋อสีนั้นแบบทึบแสงนะครับ
ใช่ครับ ณปัจจุบันตอนนี้เรื่องของสีครับพี่ยุ้ย
ครับ ครับ
มีสีน้ำสองแบบด้วยกัน
ครับ
แบบแรกคือสีใสหรือสีโปร่ง
ครับ
แบบที่สองคือสีทึบ
ครับ
ครับวันนี้เราใช้สีทึบครับพี่ยุ้ย
ฮะ ที่กระปุกเนี่ยนะฮะเขาเรียกกระปุกว่ากระป๋อง
ครับ กระป๋องครับพี่ยุ้ย
<laughs> กระปุกที่กระป๋องสีเนี่ยเขาจะเขียนไว้นะครับอันนี้เราไม่ได้โฆษณาเลยให้เขานะครับ
<laughs> ครับ ครับพี่
นะอันนี้เขาให้ค่าโฆษณาคุณมาป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับคือนี่เราเสียตังค์ซื้อมานะฮะเขาจะเขียนไว้อย่างนี้ครับทึบ
ครับ ครับ
ทึบลาย
ครับ
นะฮะกึ่งเงา
ครับพี่ยุ้ย
ถ้าเปิดเป็นอย่างนั้นใช่เลยนะครับท่านผู้ชมเอาแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยเปิดฝากระป๋องมาก็เอามาเทออกมามันจะเป็นแบบนี้โทษนะครับเนี่ยให้กล้องดูนิดหนึ่งนี่ฮะ
ครับ เทใส่ในนี้เลย
กล้องเข้ามาใกล้ได้ไหมครับนี่ฮะ
เชิญครับ
นี่ครับสีสวยมากเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
นี่เขาบอกว่าสีฟ้าพิมาน
ครับ
มันสวยเหมือนวิมานจริงๆนะสีสวยมากจริงๆนะครับอันนี้นะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราก็จะพร้อมที่จะไปทานะครับเขาส่งสัญญาณมาบอกว่า
ครับพี่ยุ้ย ครับ
ก่อนทาไปโฆษณาสักทีก็ดี
ครับพี่ยุ้ย
นะป้อมก็จะได้เก็บรายละเอียดอะไรไว้เรียบร้อย
ครับ
สมมติสีเราพร้อมแล้ว
ครับผม
โอเคครับโฆษณาอีกทีแล้วเดี๋ยวกลับมาทาสีให้ดูเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับสักครู่
ถึงไหนแล้วครับ
สักครู่นะคะ
มีคนบอกว่าที่ NC คอนกรีตเนี่ยส่งไวไวเพราะรถเราวิ่งทะลุมิติได้
จะถึงแล้วค่ะ
จะถึงแล้วเหรอครับ ไม่เห็นเลยครับ
สวัสดีครับ
แต่ความจริงเพราะเรามี tracking system ทำให้เราจัดส่งฉับไว ส่งได้ดังใจเทไวทุกที่ต้องอินซี
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ
and the dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
be really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ Conwood
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight นะครับทั้งคุณเอคุณป้อม
ครับ
ก็จะสาธิตขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือการ
ครับ ทาสีครับ
ทาสี นะฮะให้สวยเหมือนอย่างที่ทำมาเลยเนี่ยนะครับเนี่ยกล้องเขาจับเปรียบเทียบกันอยู่เลยนะฮะเอาฮะเท่าที่เราพอมีเวลาป้อมลงมือเลยนะครับเดี๋ยวจะให้เอพูดถึงงบประมาณทั้งหมดที่เราทำกันวันนี้นะครับท่านก็ดูสลับไปกับที่ป้อมเขาทาแล้วกันนะครับ
ครับ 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 ครับ
เอครับคร่าวๆเราอุตส่าห์ชวนท่านผู้ชม ทำอะไรกันสนุกๆในครอบครัวแล้วนะครับเป็น Do it yourself นะฮะป้อม
ครับ
เอประมาณให้พี่นิดหนึ่งว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเราใช้เงินไปเท่าไหร่
ครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายในการทำ
ครับ
ที่ใส่กระถางต้นไม้นี้นะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,180 บาท
โอ้โหอันนี้เป๊ะนี่บอกให้ประมาณดันเป๊ะเลย
ครับ
<laughs> นะตีสัก 1,200 อ่ะลองคร่าวๆนิดนึงครับ
1,200 ครับ คร่าวๆครับก็เป็นโครงเหล็กก่อนครับพี่ยุ้ย
ตัวโครงเหล็กเท่าไหร่
โครงเหล็กเนี่ย300 บาท
โครงเหล็ก300 บาทนะฮะหาซื้อได้นะไปโฮมโปรไปอะไรมีนะโครงเหล็กแบบนี้มีไหม
นะครับแล้ว ทั่วไปครับ โครงเหล็กแบบนี้เราต้องไปที่ร้าน ที่เขาทำในเรื่องของประตูเหล็กดัดหน้าต่าง
ฮะ อ๋อเห็นไหม
ครับ
นะฮะงั้นต้องไปที่นั่นก่อนนะต้องไปเลือกโครงเหล็กอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับไปบอกเขาว่าเราต้องการโครงเหล็กขนาด40คูณ40ยาว80เขาจะรู้ทันที
40 คูณ 40ยาว 80เขารู้เลยนะครับร้านที่ทำเรื่องเหล็กดัดเนี่ยนะฮะเอาละโอเคนะครับอันนั้น 300ครับ
เขารู้เลย ใช่ครับพี่เขาก็ เสร็จสับ ได้โครงเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย
ได้ครับ
ส่วนตัวเรื่องของราคาผลิตภัณฑ์ครับพี่ยุ้ย
ครับครับผม
อันดับแรกครับในเรื่องของไม้รั้วก่อน
ฮะ ไม่รู้เอาครับ
นะครับไม้รั้วเนี่ยขนาดความยาวอยู่ที่1
ฮะ
เมตรครับพี่ยุ้ย
1เมตรครับผม
ราคาที่59 บาท
อันนี้ไปซื้ออย่างที่โฮมโปรอย่างนี้ได้เลยโอเคนะครับ 59บาทครับ
โฮมโปรใช่ครับแผ่นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 59 บาทเราใช้ทั้งหมด10
โอเค
แผ่นครับพี่ยุ้ย
ใช้ทั้งหมดแผ่น590โอเคครับผม
ใช่ครับ คราวนี้เรื่องของไม้ละแนง
ฮะ ครับ
นะครับไม้ละแนงครับพี่ยุ้ย
ฮะ ฮะฮะ
เราใช้ทั้งหมด5 เส้น
5 เส้น
5 เส้นครับ
ครับระแนง
ราคาอยู่ที่58
5แผ่น
บาท
แผ่นละ58 บาท5 5 5แผ่น5 8 40 4 0 0ทด4 5เท่าไหร่
280
280โอเค
ครับพี่
ครับนะฮะโอเค280แล้วนะเมื่อ
ครับ 280 บวก
ฮะ บวก590ไปแล้วเมื่อกี้บวก 300ไปแล้วแล้วอะไรอีกฮะ
590 ครับ แค่นี้เองครับพี่ยุ้ย
เฮ้ย หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับพี่ยุ้ย
590
ครับ
บวก
280 บวก
280 นะฮะ5เป็น 7เป็น8
300
70บวก300 1,170 บาท
ครับ
นี่ไง
ไม่หนีจากนี้
ก็คือ 1,200 นี่คือมูลค่าของกิจกรรมที่ถ้าเผื่อท่านจะทำกันสนุกๆในครอบครัว
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ยุ้ย
นะครับก็คือราวๆนี้
ใช่ครับ
นะฮะราวๆนี้นะก็ซื้อโครงเหล็กก่อน
ครับ ครับสิ่งที่
นะจากร้านเหล็กดัดฮะ
ครับสิ่งที่เราได้ในวันนี้ครับพี่ยุ้ยถ้าเราอยู่ในครอบครัวเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
การใกล้ชิดกัน
ฮะ
ณปัจจุบันตอนนี้สังคมไทยเราเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อครับใช่ใช่
นะครับถ้าเกิดวันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่
ฮะ คุณลูก
ครับร่วมกัน
ทำอะไรกันในครอบครัว
ทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
นะครับเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งครับพี่ยุ้ย
ฮะ นะ
เรื่องของยาเสพติดเรื่องของอะไรต่างๆครับ
โหเยี่ยม โห เยี่ยม นี่นะเขาเตรียมไว้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
อีก4 ปีจะสมัครผู้ว่านะครับฮะเขาก็เลยซ้อมไว้ก่อนแล้วตอนนี้นะครับ
ก็ครับ <laughs> ครับพี่ยุ้ย
ลืมค่าสีอย่า
อ๋อ
ลืมค่าสีก็จะมีเรื่องสีด้วยท่านผู้ชมซื้อเพิ่มนิดนึงแล้วก็กับเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ที่จะโป๊
ครับยาแนว
ฮะยาแนวก็นิดเดียว
นิดเดียวครับพี่
นะไม่ต้องเยอะ
หนึ่งถุงเนี่ยราคาอยู่ที่58 บาท
58 บาทนะครับสีกระป๋องหนึ่งประมาณ
ใช่ครับพี่ 200 กว่าบาท
200 บาทอ่ะโอเคเบ็ดเสร็จแล้วผมบวกเพิ่มอีกหน่อยเกือบ
ครับ
1,500
ครับ
นะ
เราเสียเงิน 1,500 เราใช้หนึ่งในเวลา1
นะ ครับ
วันอยู่กับครอบครัว
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่ได้เป็นความภาคภูมิใจครับพี่ยุ้ย
นะอันนี้แน่นอนเลยนะครับนะ
ครับ วันนี้เราทำที่ใส่กระถางต้นไม้
ครับ ฮะ
ซึ่งมีรูปร่างวัสดุใกล้เคียงกับไม้ธรรมชาติแต่วันนี้เราไม่ตัดไม้สักต้นหนึ่งเลย
ครับ ครับ ฮะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมมีหนำซ้ำเรายังจะเอาไม้ธรรมชาติมาวางบนนี้อีกด้วย
ใช่ครับพี่ยุ้ย
แล้วมันก็จะอยู่ไปคงทนถาวรมากทนแดดทนฝนเพราะมันคือ
ใช่ครับ
Conwood นะครับนี่เลยฮะก็จะงดงามแบบนี้เลยนะฮะแหมน่าหยิบแกล้งหยิบโชว์นิดได้ไหม
ใช่ครับ ได้เลยครับพี่ยุ้ยได้เลยครับ
อ่ะป้อมพี่ยุ้ยขอวางงี้ก่อนละอ่ะสมมติว่ามันเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับนี่ไงก็จะสวยงามแล้วนะครับ
ครับ
เราคงต้องลาแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวพี่ให้ป้อมทาต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะฮะอีกอาทิตย์ค่อยมาดู <laughs> เสร็จแล้วมันจะสวยแบบนี้นะครับเอาครับท่านผู้ชมครับก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ
ใช่ครับ
INSEE Insight นะฮะก็ขอบคุณทั้ง A แล้วก็ป้อมนะครับที่ทุกครั้งมีอะไรสนุกๆก็จะมาอย่างนี้ตลอดเลยนะครับเราทั้ง3คนขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับพี่